สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินสหรัฐนะครับแล้วก็สิ่งที่อาจจะกระทบนะมาถึงเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ อย่างที่บอกนะครับขณะนี้นะทิศทางนะครับอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะก็ยังปรับขึ้นอยู่นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาสี่ครั้งละก็ถือว่า aggressive นะขึ้นได้แข็งกร้าวนะเป็น hawkish นะครับแบบเหี่ยวทีเดียว แต่เมื่อดูจากตัวเลขเงินเฟ้อนะครับใน เดือนที่ผ่านมานะก็คือตัวเลขที่ออกนะวันที่สิบพฤศจิกายนหกห้าเนี่ยมันเป็นตัวเลขของเดือนตุลาคมหกห้านะเงินเฟ้อสหรัฐก็ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์ที่ เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่ตัวเลขจริงออกมาที่ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะทำให้ ตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยนะเหมือนกับมีความหวังอะนะเรียกมีแสงสว่างเกิดขึ้นมา ทำให้ตลาดทุนตลาดหุ้นก็พุ่งสูงขึ้นนะครับทองคำก็สูงขึ้นเช่นกันนะเพราะว่าดูเหมือนเป็นข่าวดีที่ว่าเฟดจ่ายยาแรง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปสี่รอบแล้วเนี่ย นะมัน work นั่นเองได้ผลนะครับ แต่เมื่อดูจากนะครับเอ่อเงินเฟ้อที่สูงอยู่นะถึง เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อเทียบกับนะเป้าหมายของเฟดนะที่ เอ่อ Core พี ซี อี นะหรือว่าตัวดัชนีนะของเงินเฟ้อนะครับพื้นฐานนะประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไกลอยู่นะแล้วเมื่อเทียบกับอัตราดอกเบี้ย นโยบายของเฟดในขณะนี้นะครับเมื่อปรับล่าสุด ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันอยู่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ถ้ามองว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะเทียบกับ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะมันยังมีช่องว่างห่างกันอยู่ตั้งเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าลองจินตนาการดูนะครับว่าตัวเลขเงินเฟ้อเดือนหน้าเนี่ยก่อนที่เฟดจะมีการประชุมในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม หกห้า เนี่ยนะครับถ้าตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐลงมาอีกเหลือ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้ว เมื่อเฟดเห็นทิศทางอัตราดอกเบี้ยนะครับเอ่อโทษทีอัตราเงินเฟ้อนะครับที่ลดลงมานะต่ำลงอีกเนี่ย แล้วเฟดทำการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายแบบผ่อนคลายลงนะรอบนี้อาจจะไม่ขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าทิศทางก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะปรับขึ้นเพียงแค่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะซึ่งอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดขณะนี้อยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะถ้าบวกไปอีก ศูนย์จุดห้า แปลว่า สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าณวันที่ สิบสี่ นะธันวาคม หกห้า เนี่ยเฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายไปที่ ศูนย์จุด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะกลายเป็นอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับอัตราเงินเฟ้อนะครับที่คาดการณ์นะครับว่าจะลดลงมาที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเมื่อมาลบกัน ก็ยังมีผลต่างอยู่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดจุดห้า ลบ สี่จุดห้า ก็เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ยังถือว่ามีแกลบอยู่นะเกิด negative real yield อยู่หรือเขาเรียกว่าผลตอบแทน ที่ติดลบอยู่ นะก็แปลว่าอะไรครับแปลว่า เงินเฟ้อก็ยังสูงนะเมื่อเทียบกับอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมคิดคร่าวๆนะครับนะสิ้นปีหกห้าเนี่ย คำถามของนักลงทุนส่วนใหญ่ก็คือว่า นะแน่นอนครับทิศทางของเงินเฟ้อเนี่ย นะเริ่มมีทิศทางลงแล้ว นะก็ต้องติดตามดูต่อเนื่องว่ามันลงมาอย่างต่อเนื่องหรือเปล่า นะจาก เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มา เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาต่ำกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะแล้วลงไปถึง เป้าหมายเนี่ยนะที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเมื่อไหร่ซึ่งคาดการณ์ว่าไม่น่าจะใช่ปี สองพันยี่สิบสาม นะ ก็แปลว่าทิศทางของเฟดที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยยังคงขึ้นต่อไปถึงแม้จะขึ้นแบบชะลอนะ ถึงแม้จะขึ้นอาจจะว่า ดูทิศทางเงินเฟ้อที่เริ่มลงเนี่ยเฟดอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็น ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับนะสิ้นปีอ่ะนะณวันการประชุมที่ สิบสี่ ธันวาคม หกห้า เนี่ย แล้วปีหน้าเนี่ยอาจจะขึ้นครั้งละ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับอีกประมาณสัก ห้าหก ครั้งอ่ะทุกการประชุมอ่ะนะเพราะว่าเงินเฟ้อมันยังสูงอยู่ไงนะอยู่ระดับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเราคำนวณง่ายๆนะครับว่านะถ้าเงินเฟ้อนะครับ เอ่อ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อัตราดอกเบี้ย นโยบายนะครับอยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเมื่อบวกกันหารสองเนี่ยนะก็ เจ็ดจุดห้า บวก หกจุดห้า มาได้ สิบสาม หารสอง ก็คือ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือไปพบกันที่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงว่าเงินเฟ้อก็ค่อยๆลงค่อยๆลงในปีหน้านะ สองพันยี่สิบสาม นะลงมาถึง หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดก็ค่อยๆปรับขึ้นไปทีละ ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดสองห้า ในปีหน้านะครับ สองพันยี่สิบสาม นะจนขึ้นไปตัดกันที่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไรฮะแปลว่า เอาอยู่แล้วเพราะว่า negative real yield หรือผลตอบแทนติดลบมันหายไป นะก็แปลว่าเงินเฟ้อเนี่ยทิศทางก็คือจะถูกฆ่าตายละนะด้วยอัตราดอกเบี้ยที่ขึ้นสูงเท่ากันแล้วก็มีโอกาสที่จะสูงขึ้นไปกว่านั้น แต่คำถามก็คืออัตราดอกเบี้ย หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตลาดจะรับไหวไหมอันนี้ก็น่าสนใจนะที่เป็นคำถามที่ชวนคิดนะครับไม่ได้หมายความว่าเฟดจะต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายไปถึง หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะ นะเพราะว่ายังต้องติดตามดูตัวเลขเงินเฟ้อนะครับว่ามันยังลงต่อเนื่องหรือว่ามันไปติดค้างอยู่ตรงไหนหรือเปล่านะเพราะขณะนี้อย่างที่บอกนะแกปของเงินเฟ้อนะเมื่อเทียบกับอัตราดอกเบี้ยที่ปรับขึ้น นะที่ผมคาดการณ์ว่าณสิ้นปี หกห้า น่าจะอยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะกับอัตราเงินเฟ้อ นะสหรัฐที่อยู่ประมาณสัก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันยังมีแกปอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ นะที่เป็น negative real yield อ่ะ นึกภาพไหมฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อมาบวกกันหารสองเนี่ยประมาณ หกจุดห้า ก็แปลว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะสหรัฐอาจจะขึ้นไปถึง หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะแต่ไม่มีใครรู้นะผมบอกว่า มันอาจจะเร็วเกินไปนะทำไมถึงบอกว่าเร็วเกินไปนะที่จะคาดการณ์ว่าดอกเบี้ยนโยบายสูงสุดของเฟดเนี่ยที่จะไปถึงนะเพื่อฆ่าเงินเฟ้อเนี่ยจะอยู่ที่ตรงไหน คือนักวิเคราะห์ต่างชาติบางท่านบอกโอ้โหขึ้นไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ว่าหนักแล้วนะ ถ้าขึ้นไปถึง หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะไม่ไหว ถ้าผมคาดการณ์ว่าไปถึง หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ นะด้วยการคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อก็ลงนี่แหละ นะดอกเบี้ยก็ขึ้นนี่แหละแล้วไปตัดกัน ด้วยการคิดค่าที่ผมคาดการณ์นะจากค่าปัจจุบันน่ะหรือว่าค่าณสิ้นปีหกห้าเนี่ย นะที่เงินเฟ้อ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมาบวกกับอัตราดอกเบี้ย สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วบวกกันหารสองอ่ะเฉลี่ย นะมันอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะก็ต้องบอกว่ายังมีความเสี่ยงอยู่มากเลยนะครับในปีหน้า สองพันยี่สิบสาม เพราะฉะนั้น ทิศทางของดอกเบี้ยเฟดเนี่ยนะก็คงจะนะยังไปทิศทางขาขึ้นอยู่ตลอดปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เงินเฟ้อจะเอาอยู่ไม่อยู่เนี่ยน่าจะเข้าถึงปี สองพันยี่สิบสี่ อ่ะถึงจะเห็นผล นะนี่ก็ต้องบอกเตือนกันก่อนนะครับนะบรรดาแมงเม่าทั้งหลายนะนักลงทุนนะ อย่าไปเข้าใจว่าเงินเฟ้อลงแล้วนะเงินเฟ้อนี่ลงต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์แล้วเราจะรีบตัดสินใจลงทุนนะช้อนซื้อหุ้นอะไรก็แล้วแต่เราคิดว่าเฟดจะเตรียมปรับนะดอกเบี้ยลงแล้วอย่างเงี้ยนะครับคงยังอีกพักใหญ่ นานเลยนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม หรือจะเข้าถึง สองพันยี่สิบสี่ นะต้องติดตามสถานการณ์นะอย่างใกล้ชิดนั่นเองนะครับ โปรโมชั่นเดือนนี้นะครับมี Healthy Snack นะครับมาเสนอแนะกันนะครับขนมเพื่อสุขภาพนะครับก็แนะนำว่าทานผักและผลไม้สดขนมที่ทำจากธัญพืชข้าวแป้งไม่ขัดขาวนะครับไขมันดีจากพืชแล้วก็โปรตีนจากพืชก็เน้นวัตถุดิบที่ดีสะอาดปลอดภัยมีประโยชน์นะครับก็มีโปรโมชั่นพิเศษชุดเซ็ตขนมเพื่อสุขภาพหกอย่างมาแนะนำกันนะครับ ก็มีหนึ่งถั่วลายเสือกระปุกละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะสองเม็ดมะม่วงหิมพานต์คั่วเกลือกระปุกละสองร้อยบาทสามเห็ด คุกกี้เห็ดยามาบูชิตะเกะนะกระปุกละสองร้อยสามสิบบาทสี่เห็ดเข็มทองกรอบนะครับกระปุกละสามร้อยบาทห้ากระเจี๊ยบเขียวอบกรอบแพ็คละหกสิบห้าบาทและหกนะครับกล้วยน้ำว้าอบกรอบแพ็คละหกสิบห้าบาทนะครับหกอย่างนี้ครับรวมกันทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ หนึ่งพันสี่สิบบาทนะครับแต่พิเศษนะครับลดเหลือเพียงแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับท่านสามารถนะสนับสนุนเกษตรกรอินทรีย์แล้วก็สนับสนุนช่องผมได้นะครับโดยการโทรสั่งหรือแอดไลน์เข้าไปที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก คุณหนึ่งนะครับให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อของผู้รับนะครับและอย่าลืมนะแจ้งมาจากช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับท่านก็ได้ราคาโปรโมชั่นนะครับพิเศษสุดนะครับสั่งสองชุดแถมฟรีชามะเขือพวงลดไขมันคอเลสเตอรอลลดน้ำตาลฟรีสองกล่องมูลค่าหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนจากทุกท่านต่อบรรดาเกษตรกรอินทรีย์นะครับและสนับสนุนช่องผมนะมาณที่นี้นะครับขอให้ฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ